สวัสดีนะคะเพื่อนๆ ก่อนกลับบ้านนะคะ แฟนพาแวะอีกที่หนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นบ่อน้ำธรรมชาตินะคะ คือน้ำเขาจะขึ้นมาเองนะคะ ขึ้นมาเองแบบเป็นธรรมชาตินะคะ อันนี้พวกนักประดาน้ำนะคะ เขาก็จะดำน้ำดูแล้วก็สำรวจใต้น้ำนะคะ สำรวจข้างบนก่อนนะคะ แต่มีอีกที่ที่จะลงไปข้างล่างนะคะ คือลึกมากๆนะคะ อันนี้จะมีอยู่2คนนะคะ ที่สำรวจข้างบนนะคะ ก็จะมีกล้องมีอะไรส่องนะคะ น้ำนี่คือใสมากๆนะคะ ใสจริงๆ ใสจนเขียวนะคะ คือสวยมากนะคะ ผมก็ไม่รู้นะคะว่าเขาสำรวจหาอะไรนะคะ พรไม่รู้ เนี่ยนะคะ เขาก็จะมีไฟฉายส่องด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกที่นะคะที่น่าสนใจนะคะ ถ้ารู้ประวัติของเขาหมดทุกอย่าง ก็จะอธิบายได้นะคะว่าเป็นมาอย่างไงนะคะ เป็นอีกที่นะคะที่นักท่องเที่ยวเยอะนะคะ ก็จะเป็นอีกเมืองนะคะที่น่าเดินน่าเที่ยวมากๆนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ เขาจะเอาไฟฉายนะคะส่องหาอะไรไม่รู้นะคะ นี่นะคะ น้ำใสมากนะคะ ใสจนแบบเขียวนะคะ เวลาถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะคะ เขาจะสะท้อนกับน้ำนะคะ เป็นเงาสะท้อนกับน้ำนะคะ สวยมากค่ะ ดูน้ำนะคะ เขียวใสจริงๆค่ะ เขาจะมีไฟฉายแล้วก็กล้องนะคะ กล้องตัวใหญ่มากนะคะ ไว้คอยส่องคอยสำรวจนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรอบๆบ่อนะคะ น้ำคือใสมากๆนะคะ น้ำที่ขึ้นมาแบบเป็นธรรมชาตินะคะ นี่นะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ น้ำที่ไหลๆอยู่นี้เขาจะขึ้นมาจากบ่อนะคะ เหมือนที่บ้านเราเขาขุดสระนะคะ เขาก็จะขึ้นมาแบบนั้นเลยนะคะ คือน้ำจะซึมออกมาจากบ่อนะคะ ตอนนี้พวกพรเดินดูรอบๆเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพากันไปซื้อที่ติดตู้เย็นนะคะ แล้วก็จะไปเดินในเมืองแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็จะเดินทางกลับบ้านนะคะ พากันออกมาแล้วนะคะ นั่งรถกลับบ้านแล้วนะคะ โอเคนะคะ เพื่อนๆ คลิปนี้พรก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้พรด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้พรด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ
Heilbronn zwischen Ludwigsburg Nord und Heilbronn Untergruppenbach 15 Kilometer, immer wieder stockend, eine Dreiviertelstunde mehr Zeit hier einplanen. Gesperrt momentan die B9 Wörth-Karlsruhe zwischen Darmstadt-Eberstadt und Zwingenberg 3 Kilometer Stau. Alles immer noch mal nachzulesen im Netz swr1.de. Gute Fahrt und vor allem gutes Ankommen heute.
SWR1, das Wetter für uns in Baden-Württemberg.
Weiter sehr wechselhaft, immer wieder Wolken, dadurch scheint ab und zu die Sonne.